ได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่
ขอต้อนรับนะครับน้องการทัศนะนะครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับผมโอ้โห เป็นครั้งแรกนะครับที่